เรื่องของศาลอาญานะคะมีการสั่งจำคุกป่าชื่นคนสนิทอดีตผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางแอบอ้างเบื้องสูงค่ะขอออกโฉนดที่ดินทับซ้อนของที่ดินทหารบนเขาใหญ่ สิบหก ปีนะคะแต่ว่าลดโทษลงหนึ่งในสี่เหลือ สิบสอง ปีค่ะ ศาลอาญารัชดาอ่านคำพิพากษาในคดีหมิ่นสถาบันที่พนักงานอัยการคดีอาญาเก้าเป็นโจทยื่นฟ้องนายบุญธรรมหรือป่าชื่นบุญเทพประธานอาชีพนายหน้าค้าที่ดินเป็นจำเลยในความผิดฐานหมิ่นเบื้องสูงจากกรณีเมื่อระหว่างปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด จำเลยได้ดำเนินการขอออกโฉนดที่ดินจำนวนหลายร้อยไร่บริเวณเขาหนองเชื่อมตำบลขนงพระอำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมาบางส่วนมีสภาพเขาสูงชันบางส่วนเป็นพื้นที่ทับซ้อนกับที่ดิน ที่ฝ่ายทหารมีหนังสือขอใช้พื้นที่อย่างเป็นทางการและบางส่วนกันไว้เป็นพื้นที่ต้นน้ำโดยจำเลยอ้างว่าสนิทสนมกับพลตำรวจโทพงศพัฒน์ฉายาพันธ์อดีตผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางและแอบอ้างว่าจะนำที่ดินไปสร้างวังถวายสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารโดยศาลพิเคราะห์แล้วเห็นว่าพฤติการของจำเลยแอบอ้างเบื้องสูงสร้างความเสื่อมเสียต่อสถาบันให้ลงโทษสถานหนักพิพากษาจำเลยกระทำผิดสองกรรมต่างกันให้ลงโทษทุกกรรมกรรมละแปดปีรวมสิบหกปี ทางนำสืบของจำเลยเป็นประโยชน์มีเหตุบรรเทาโทษลดโทษให้หนึ่งในสี่เหลือกระทงละหกปีรวมโทษจำคุกจำเลยสิบสองปีขณะที่จำเลยเตรียมปรึกษาญาติและทนายความว่าจะยื่นอุทธรณ์หรือไม่ค่ะ